สวัสดีครับผมช่องไอป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเบาะนั่งแคปนะครับ ก็คือเบาะ นั่งในห้องโดยสารนะครับของใน Navara N P สามร้อย นะครับ อ่าอันนี้เป็นเบาะแคปนะครับ ก็คือบางคนเห็นบางคนแบบสงสัยว่า เบาะโฉมเก่านะครับ เป็นของโฉมโฉม ดี สี่สิบ นะครับ หรือว่า Navara Frontier เนาะก็คือทรงเหลี่ยมๆคือทรงที่ว่าเก่า กว่า N P สามร้อย นะครับ ว่าสามารถเอามาใส่กันได้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ เอามาลองเทียบให้ดูนะครับ เพื่อเอาไว้เป็นแชร์ประสบการณ์เนาะว่าสามารถใส่ได้ไหม เพราะว่าบางบางทีผมเห็นในขับก็ มีกันเยอะว่าสอบถามกันเข้ามาว่าสามารถใส่กันได้ไหม เดี๋ยวไปให้ดูนะครับ จากนี้จะ เปลี่ยนให้ดูกันเลยนะครับว่า สามารถใส่ได้ไหมนะครับ คือถ้าเป็นของโฉม ดี สี่สิบ เนาะหรือว่า Frontier รุ่นเก่าก็คือ มันจะเป็นแบบเบาะเอ่อกำมะหยี่เนาะ รุ่นใหม่จะเป็นเบาะหนังนะครับ จะคนละแบบ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ก่อน ถ้าถามว่าใส่ได้ไหม ตอบว่าใส่ได้นะครับ แต่ เบาะมันจะสั้นกว่าเนาะก็คือมันจะเหลือนะครับ นี่นะครับ ประมาณ เอ่อ นี่นะครับได้นะครับ นิ้วกว่าเนาะนิ้วกว่า โอเคนะครับเอามาแชร์ให้กันดูนะครับ ว่าสามารถใส่ได้ไหมก็คือใส่ได้แต่ก็ยังมันก็เหลือเพื่อคือมันไม่เต็มมันแหละเออมัน นั่งไปมันจะแปลกๆหน่อย ไม่ค่อยเต็ม แล้วบางคนสอบถามว่า สามารถเอาของ N P สามร้อย ไปใส่ ดี สี่สิบ ได้ไหม หรือว่าโฉมเก่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใส่ได้ไหม มาดูกันต่อนะครับ ก็คือคันนี้เป็น ดี สี่สิบ นะครับ หรือว่านาวาร่าโฉมเก่านะครับ เก่ากว่า N P สามร้อย เนาะ จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเบาะ N P สามร้อย นะครับ อันนี้คือเห็นไหม ก็มันก็ไม่สามารถใส่ได้กันแหละนี่ ให้ดูเต็มๆนะครับว่ามันสุดนะครับ ความยืดนะครับก็คือเหมือนของ รุ่นเก่าตัวนั่งแคปจะสั้นกว่านะครับ รุ่นใหม่จะยาวกว่าต่างกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับ คืบหนึ่งเนาะ โอเคนะครับก็คือเอามา เดี๋ยวให้ดู ว่าโฉมเก่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นนี้เนาะ รุ่นเก่าๆเลยนะครับ อ่าก็คือเอามาแชร์เป็นประสบการณ์นะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ